بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะพบกันในวิชาหะดีษค่ะหะดีษวันนี้นะคะพูดถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นย้ำแล้วก็สอนแล้วก็ตักเตือนพวกเรานะคะเรียกร้องเชิญชวนพวกเราว่าให้พวกเราเนี่ยเมื่อเวลาเห็นความผิดพลาดหรือว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เป็นพี่น้องมุสลิมของเราได้กระทำความผิดได้ทำการฝ่าฝืนสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในหลักการศาสนาหรือว่าเขามีความลับที่ไม่น่าจะเปิดเผยให้กับผู้อื่นได้ทราบเมื่อเราได้รับรู้ในเรื่องนั้นนะคะท่านรอซูลส่งเสริมเราว่าให้เราช่วยปกปิดความลับของเขาสิ่งที่น่าอับอายของเขาไม่ให้ผู้อื่นได้รับรู้ค่ะใครก็ตามที่เขาได้ทำแบบนี้ได้นะคะเมื่อเขาเห็นพี่น้องของเราคนหนึ่งคนใดกระทำสิ่งที่ไม่ควรจะให้ผู้อื่นรู้กระทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนให้เราปกปิดความลับนั้นให้แก่เขาและจะมีผลลัพธ์หนึ่งเกิดขึ้นกับเราในวันกิยามะฮ์ค่ะعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة رواه مسلم ค่ะ لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة رواه مسلم รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดที่เขาได้ปกปิดความลับหรือสิ่งน่าอับอายให้แก่บ่าวอีกคนหนึ่งในเรื่องของดุนยาเว้นแต่อัลลอฮ์จะทรงช่วยปกปิดความลับหรือสิ่งน่าอับอายให้แก่เขาในวันกิยามะฮ์ค่ะบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมค่ะหะดีษบทนี้นะคะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เราเป็นคนที่มีมารยาทที่ดีงามค่ะเวลาที่เราไปบ้านของใครก็แล้วแต่นะคะถ้าเราซูลยังไม่ให้เรายืนตรงหน้าประตูบ้านให้เราเดินให้เราขยับออกไปโดยที่เมื่อเขาเปิดประตูบ้านมาไม่ใช่ว่าเรามองเข้าไปทะลุถึงบ้านเขาได้อันนี้คือสิ่งที่ท่านรอซูลบอกไว้นะคะไม่ให้เรามองไม่ให้เราสอดส่องไปในบ้านหรือเรื่องของคนอื่นนะคะดังนั้นค่ะหากว่าเราได้รับรู้เรื่องที่น่าอับอายของใครก็แล้วแต่เขาอาจจะทำความผิดเรื่องหนึ่งเรื่องใดหรือว่าเขามีเรื่องที่ไม่ควรจะให้ผู้อื่นได้รู้ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่เรารับรู้เรื่องนั้นแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะไปพูดต่อหรือบอกต่อให้กับใครได้รู้หรือแม้ว่าเราจะเป็นการตั้งเจตนาว่าจะเป็นการอิสลาแก้ไขให้กับเขาก็แล้วแต่ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปพูดเรื่องของคนอื่นนะคะดังนั้นให้เราระมัดระวังและก็บอกกับตัวเองให้มากว่าความลับใดๆก็แล้วแต่ของบุคคลใดเราไม่ต้องไปเปิดเผยหรือไปบอกให้กับคนอื่นได้รับรู้ค่ะเพื่อที่เราจะได้รับสิทธิ์นี้ค่ะเราเองก็น่าจะมีเรื่องที่อยากจะปกปิดเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่ไม่อยากให้ใครได้รู้เช่นเดียวกันวันกิยามะฮ์เราจะได้สิทธินั้นค่ะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปกปิดสิ่งที่น่าอับอายน่าละอายของเราจากบุคคลอื่นเช่นเดียวกัน พวกเราทุกคนลองนึกภาพนะคะว่าวันที่เราอยู่ต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ในทุ่งมะฮ์ชัรที่มนุษย์ทุกคนจะมารวมตัวกันณที่นั้นแล้วแต่ละคนจะถูกเปิดบัญชีของตนเองเพื่อชำระสอบสวนในความผิดที่ตนเองได้ทำไว้เราเองก็มีความผิดบาปที่น่าละอายที่เราไม่อยากให้ใครได้รับรู้เรานึกภาพว่าคนคนหนึ่งที่เรารักและเคารพและนับถืออย่างมากถ้าเขาจะต้องมารู้พฤติกรรมของเราในส่วนหนึ่งส่วนใดเราคงจะอับอายคงจะทำหน้าไม่ถูกคงจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะยืนอยู่ตรงนั้นหากว่าเขาได้รับรู้ความลับของเราเช่นเดียวกันค่ะบุคคลอื่นก็มีเรื่องนี้เหมือนกันแค่เราคิดว่าบุคคลที่เรารักและนับถือจะรับรู้ในสิ่งนั้นที่เราได้กระทำไว้และเรานึกถึงอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงมองเห็นการกระทำของบ่าวทุกอย่างพระองค์ต้องรับรู้ถึงการกระทำที่ไม่ดีของเราแต่พระองค์จะทรงปกปิดสิ่งที่น่าละอายนั้นของเราเอาไว้เพื่อไม่ให้คนในทุ่งมะฮ์ชัรได้รับรู้หรือว่าต้องรับรู้ถึงความไม่ดีของเรามันจะเป็นความยิ่งใหญ่และเป็นความเมตตาของพระองค์ขนาดไหนที่จะเกิดขึ้นกับเราค่ะดังนั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดามุสลิมะทั้งหลายต้องพึงระมัดระวังลิ้นของตัวเองอย่าให้เราไปรู้เรื่องของใครเมื่อเรารู้เรื่องของใครมาก็แล้วแต่อันที่เป็นความลับของเขาอย่าให้รู้จากตัวเราใครจะเป็นคนพูดให้เขาพูดไปให้เขาเป็นคนที่รับสถานะนั้นไปแต่อย่าให้เป็นเราที่จะเป็นคนพูดถึงเรื่องของคนอื่นยิ่งเราระมัดระวังรักษาลิ้นของเรามากเท่าไหร่ระมัดระวังรักษาตาของเราลิ้นของเรามากเท่าไหร่ก็จะเป็นการปกป้องตัวเราให้รอดพ้นจากความน่าอับอายมากเท่านั้นในวันกิยามะฮ์ค่ะอีกครั้งค่ะไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดที่เขาปกปิดความลับของบ่าวอีกคนหนึ่งในเรื่องของดุนยาเว้นแต่อัลลอฮ์จะทรงปกปิดความลับและสิ่งที่น่าอับอายให้แก่เขาในวันกิยามะฮ์ขออัลลอฮ์เมตตาให้เราได้รับสิทธินั้นนะคะรักษาตัวรักษาลิ้นของเราให้ดีเพื่ออัลลอฮ์จะช่วยปกป้องเราเช่นเดียวกันค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์